สวัสดีครับพบกับผมกับก๊อฟนะครับในช่อง YinFinFood พากินพาเที่ยว วันนี้ผมกับก๊อฟอยู่ที่บ้านแสนปากดีของบอสนกพงศกรนะครับ
เลยไหม
ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ค้อใหญ่กู่แก้วอุดรธานีนะครับ
ใช่ครับผม
และเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้ก๊อฟรีวิวบ้านหลังนี้นะครับว่าตอนนี้บ้านของบอสนกเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับเป็นการอัปเดตล่าสุดเลยนะครับนี่อันนี้
ใช่คนสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะครับ
ใช่ใช่
อยากทราบว่าไปถึงไหนมาถึงไหนแล้วนะ
ใช่
บ้านโคตร
คฤหาสน์หลังนี้ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่อยู่ข้างหน้าผมนี่เอง
สวยเลย
ติดตามชมกันนะครับ
ลุย นี่นะครับวันนี้นะครับก๊อฟก็พาทุกท่านนะครับมาอัปเดตนะครับจากที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับบ้านบอสนกพงศกรนะครับบ้านแสนปากดีของผมเอง ตัวบ้านก็เหมือนเดิมครับใหญ่สวยงามเหมือนเดิมตอนนี้ก็อัปเดตในส่วนของงานตอนนี้ช่างกระเบื้องเริ่มเข้าแล้วนะครับ เริ่มจะมีการปูกระเบื้องแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็ติดตั้งบัวครับบัวก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมบางส่วนนะครับสำหรับบัวเนาะ นะครับเสาบัวบัวปูนต่างๆรอบบ้านนะครับเป็นแบบออกแนวโรมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโรงรถเนาะก็เดินสายไฟเรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ที่พามาก็ยังไม่มีในส่วนของสายไฟนะครับ ตอนนี้ก็เดินสายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดินรอเลยเดี๋ยวมีตีมาตีฝ้าปิดด้านล่างนะครับโรงรถนะครับ โรงรถค่อนข้างกว้างขวางนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีบัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาบัวตามมุมตามขอบนะครับ ที่ช่างแต่งเติมเข้ามานะครับตามขอบหน้าต่างสังเกตดูเห็นไหม จะมีบัวเพิ่มสวยงามเพิ่มความสวยงามเพิ่มมิตินะครับ นี่เสาโรมันนี่ซึ่ง เห็นไหมสวยมากนะหล่อขึ้นมานะครับตัวนี้ สองฝั่งนี่ตกแต่งเลยนะเสา โคตรอลังการครับ เหมือนกำลังจะเข้าแบบอะไรนะ เทพโอลิมปัสนะเรียกว่าอะไรพี่ นะครับในส่วนตัวบ้านนะครับมาอัปเดตก็ฝ้าปิดเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนหน้านี้จะมีเห็นสายไฟระยงระยางตอนนี้มีฝ้าปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูชั้นหนึ่งเนาะ อัปเดตในส่วนต่างๆนะครับนี่ครับช่างก็เอาสีมา skim เรียบร้อย แล้วก็จะมีในส่วนของ ตอนนี้ช่างกระเบื้องก็อยู่ในห้องน้ำเนาะทำการแบบปูห้องน้ำทำการก่อห้องน้ำเพื่อจะทำการ ทำเป็นช่องๆขึ้นมานะครับในห้องน้ำแบบที่เคยเห็นนะช่องเก็บของ ฝ้าอะไรก็จะเห็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะตอนนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำก็ยังไม่มีอะไรนะ ห้องน้ำเดี๋ยวก็มีการเดินท่อเดินสายไฟระบบข้างในนะครับเดี๋ยวก็มีฝ้ามาปิดนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่เนาะ เดินไปเรื่อยก็จะเจอช่างกระเบื้องอยู่แถวนี้แหละ ชั้นหนึ่งก็ เมื่อกี้ห้องนอนหนึ่งแล้วทางนี้จำชื่อไม่ได้แล้วไม่ได้มา <laughs> จำชื่อห้องไม่ได้แล้วห้องใครต่อไปต้องติดชื่อไว้ในห้องไม่ของนี่
ห้องไม่หอยห้องไม่หอย
ดูการเดินฝ้านะ มันมีการซ่อนไฟด้านในนะครับ ทำเป็นช่องไว้ซ่อนหลอดเส้นไฟข้างล่างเนี่ย ใหญ่นะ สองหลุมเลยพี่ตัวนี้ วงรีทั้งสองหลุม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับครัวหลังบ้าน ครัวหลังบ้านเป็นครัวไทยแล้วก็จะติดกับนี่ครับสระว่ายน้ำตรงนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการอะไรนะแต่ง
ห้อง shower ห้องอาบน้ำ
ห้อง shower อาบน้ำเหมือนที่เราไปเล่นสระว่ายน้ำมันจะมีห้อง shower ห้องแต่งตัวอะไรเงี้ย แล้วรอสระน้ำอีกทีหนึ่งนะฝั่งนี้นะครับอันนี้โซนหลังบ้านนะนี่ครับช่างกระเบื้องครับช่างจักร มืออาชีพครับ ก็ที่เห็นก็จะมีในส่วนของฝ้านะครับฝ้าหลักๆที่มาติดใหม่ตรงนี้ เมื่อก่อนคลิปที่แล้วที่ทำดูก็จะเป็นสายไฟระยงระยาง นี่จะเป็นห้องน้ำรวมครับยังไม่ได้ทำอะไรครับมีแค่มีเดินไฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับห้องน้ำรวมตรงนี้นะครับ มีเดินไฟแล้วก็ตรงนี้ ก็ติดฝ้าเรียบร้อยครับก่อนหน้านี้ยังไม่ติดนะครับ ห้องนี้จะมีห้องแต่งตัวด้วยห้องน้ำด้วยครับ ตรงนี้ทำเป็นช่องอะไรนี่ ซ่อนไฟเหมือนกันตรงนี้เป็นช่องซ่อนไฟนะครับอ๋อเป็นนั้นเป็นช่องผ้าม่านหรือเปล่าไม่ใช่เป็นรางผ้าม่าน อันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวนะ มีห้องแต่งตัว ก็มีนี่ครับติด เดี๋ยวไปถึงพี่คนโทรมา ฮัลโหลครับ
ครับพี่ก็ไอ อ่ามีซิลิโคนใสหมดนะครับพี่
มีไม่มีเลยนะครับ
มีแต่ขาวอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> อยากได้ใส่ครับ หาซื้อได้ไหมหรือว่าไงครับซื้อเข้าไปด้วยตอนส่ง ไม่ค่อยคิดเงินทีเดียวเลยครับ
อ่า มัน ค่อนข้าง <laughs> มันพอดีว่ามันไม่ได้ดีลกับขนส่งตรงนะครับพี่มัน น่าจะฝากซื้อยากอยู่ครับ
เดี๋ยวผมให้ช่างผมหาซื้อก็ได้แถวนั้นก็ได้ครับไม่เป็นไร
ไอ ครับพี่ขอโทษจริงๆครับไอ ตัวแผ่นสีอ่อนเหลืออยู่นะครับพี่เดี๋ยวพี่ลองดูโทนสีให้ผมดูหน่อยก็ได้ครับเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากครับ
สีเทาครับ
ใช่ใช่ครับ
ใกล้เคียง มันจะไม่เหมือนหลังคาเดี๋ยวความหมายมันต้องเหมือนเลยครับ
อ๋อ
เออ โอเคแบบเทา
อ่า
มันก็ต่างกันอยู่นะครับ
แต่ว่า 4.0 นะมันเหลือครับพี่
4.0 มีให้ดูไหม ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องแต่งตัวครับภายในห้องนะครับชั้นหนึ่งนะมีห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ สองจุดห้องนอนก็กว้างขวางทุกห้องนะครับ บ้านหลังนี้มีห้องน้ำในครัวทุกห้องนะครับหมายถึงว่าห้องน้ำในตัวห้องนอนนะครับทุกห้องเลย ยกเว้นห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับเป็นห้องโถงห้องสันทนาการนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดฝ้า อาจจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมหน่อยยังไม่ได้ติดฝ้าในส่วนนี้ครับ นี่ครับใต้ฝ้ามันก็จะมีแบบนี้แหละสายไฟที่เราเดินระบบไว้เรียบร้อยนะครับ มีสายเคเบิลสายไฟสายอะไรอยู่ในนี้หมดเลยครับตามรอยท่อสวย ชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็พาไปชมชั้นสองครับ ส่วนใหญ่คลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตแล้วนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ช่วงนี้บอสก็งานยุ่งนะครับก็เลยยังไม่มีเวลาไปเลือกกระเบื้องเท่าไหร่ งานหมอลำแบบยาวไปถึงเดือนแบบพฤษภาเนี่ยทุกวันครับงานเกือบมีเกือบทุกวันนะครับงานหมอลำ เนี่ยบันไดก็เหมือนเดิมครับ บันไดตรงโค้งครับ ตอนนี้ช่างกระเบื้องก็ไล่จากข้างบนนะครับลงไปข้างล่างการก่อห้องน้ำ แล้วมาฝั่งนู้นครับ สวยชอบตรงนี้ อันนี้เป็นในส่วนของชั้นสองชั้นห้อง เนี่ยช่างก็จะทำการวัดระดับนะครับ เอาเลเซอร์มาวัดระดับต่างๆเพื่อจะ ทำการเทพื้นแล้วก็ ปรับระดับกระเบื้องหาระดับกระเบื้องนะครับ อันนี้ก็ใส่ฝ้าเรียบร้อยแล้วห้องนี้ห้องน้ำห้องนี้จะพิเศษหน่อยจะมีระเบียงให้ ห้องนี้จะมีระเบียงบริเวณหน้าบ้านไม่ใหญ่มากครับมีพอแบบได้ชมหน้าบ้านเฉยๆมีเสาหล่อเสาโรมันสวยไหมมอง นะครับ เสาโรมันแต่ไม่มียังไม่แต่งลายเนาะ แต่ก็น่าจะเอาแค่นี้แหละเสา มันแต่งขอบด้านล่างเนาะ ห้องต่อไปนะครับเป็นห้องของอาอายนะครับ ห้องน้องอาอายก็อยู่บริเวณนี้ครับ นี่เลยครับห้องน้องอาอาย ก็เตรียมครับเตรียมพื้นเตรียมอะไรไว้เหมือนกันครับตรงนี้นะครับเคลียร์พื้นไปหมดแล้ว พื้นเรียบพื้นอะไรไม่รอแล้วครับ ตอนนี้เป็นสองห้องของน้องอาอาย มองไปเห็นอันนี้คือเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของที่ต่อเติมครับ มันจะเห็นหลังคานิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้เป็นส่วนต่อเติมขึ้นมาเนาะ ต่อเติมหลังคานี้จะไปใช้เป็นของ SCG นะครับ SCG แผ่นเรียบนะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยนะครับการวางแผ่นหลังคาเรียบกริบเลยไหมอันนี้เห็นชัดเลยนะ อยู่แบบระยะประชิดเลยนะ ใส่ข้อใส่อะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็ห้องต่อไปนะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องของบอลนกนะครับมาดูอัปเดตกัน ช่างกระเบื้องก็อยู่ห้องนี้แหละอันนี้ ห้องบอลนกก็จะมีหลายฟังก์ชันนะครับมีครบทุกอย่าง นี่มีโซนแบบหาโซนไปหาห้องนั่งเล่นมาได้ แล้วก็จะมีส่วนของห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับห้องน้ำจะอยู่บริเวณนี้นะ เริ่มเตรียมการก่อนะครับช่องต่างๆนะครับทางเฮียเฟิร์สก็
อันนี้ประมาณ
มาคุยครับรายละเอียดต่างๆนะครับ
ตัวนี้สิลึกลงไปประมาณ10 เซนจากตัวนี้เห็นปะ โดยเฉลี่ยตัวนี้ ก็คือใส่พื้นตัวนี้เป็นหลักเลย
แม่นเพราะตัวมันต่ำสุด
ใส่พื้นตัว
แล้วค่อยไล่ขึ้นมา ว่ามันเหลือเท่าใด
กำลังวางแผนห้องน้ำครับพี่
ครับก็ถัดมาจาก ห้องน้ำมันก็เป็นห้องแต่งตัวของบอลลูนนะครับบริเวณตรงกลางเลย แล้วก็มาสู่ห้องนอนตรงนี้ห้องนอนก็ค่อนข้างใหญ่ครับเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรอัปเดตมากตอนนี้ช่างรอ ก่อห้องน้ำนะครับพอก่อห้องน้ำเสร็จแล้วก็ ปูกระเบื้องนะกระเบื้องก็จะเริ่มเข้าอีกสักหน่อยนะ ในห้องบอลนกก็จะมีระเบียงสวยๆแบบนี้ ช่วงนี้แกก็ค่อยมีเวลานะ ก็เดินสายตอนนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาอัปเดต บ้านบอสนกนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ มีอัปเดตส่วนไหนเพิ่มเติมก็ ไล่ๆดูผมไล่ให้ฟังนะครับคร่าวๆเนาะเดี๋ยวต่อไปมีการปูกระเบื้องเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ว่าลายกระเบื้องต่างๆนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ส่วนพื้นนะครับต่างๆของห้องนะ ก็ใช้เวลาแบบค่อนข้างแบบโอ้ นานนะครับเพราะร้านบ้านหลังใหญ่เนาะการปูกระเบื้องก็ค่อยละเอียดหน่อยนึงครับอาจจะเป็นกระเบื้องสวยๆลายหินอ่อนที่เคยเห็นก็ได้นะครับเดี๋ยวพามาชมอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการอัปเดตนะครับบ้านบอนกพงศกรบ้านแสนปากดีนะครับทางอย่างนี้ก็ขอลา เพียงเท่านี้นะครับ